บ้านหรู 30 ล้าน ขุมทรัพย์ของขโมย โจรแล้วก็คนไร้บ้าน ลูกค้าคนหนึ่งอ่ะเขาฝากฉันขายบ้านเป็นทาวน์เฮาส์ทำเลดีมากเลย อยู่ใจกลางเมืองถนนสุขุมวิทอะแก ซึ่งแกรู้อยู่แล้วใช่ป่ะ คือทำเลสุขุมวิทอะมันเป็นทำเลแบบโคตร prime แล้วก็พรีเมียมอะคือทาวน์เฮาส์เขาอะนะราคาตลาดอะได้ประมาณแบบ25-30 ล้านเลยนะเว้ยแก แล้วข้างในตกแต่งสวยมาก คือเหมือนกับว่าเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ผ้าม่านอะไรทุกอย่างคือของดีของแพงหมดเลยเว้ย ทีเนี้ยฉันก็ทำการตลาดหาผู้ซื้ออะไรตามปกติ ปรากฏว่าก็มีผู้ซื้อติดต่อมา เขาสนใจอยากจะขอนัดดูบ้าน แกวันนั้นเว้ย พอแบบอยู่หน้าบ้านนะ เฮ้ยภายนอกบ้านทำไมดูโทรมจังวะ แต่ก็โอเคไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าไม่มีคนอยู่ไง มันก็คงไม่มีแบบการดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ย พอเปิดบ้านเข้าไปแกแกรกแกรู้ไหมในบ้านฉันตะลึงมากเลย คือแม่งไม่มีอะไรเหลือเลยเว้ยแก คือเหมือนบ้านร้างอะโจรขโมยขึ้นแน่นอนอะแก คือโอ้โหสภาพนี่แบบช็อกไปเลยอะไม่ต้องพูดถึงเลยนะว่าลูกค้าซื้อไหม <laughs> ก็คือวันนั้นอะก็รีบโทรแจ้งเจ้าของบ้านเลยเว้ยว่าบ้านเนี่ยน่าจะโดนโจรเข้านะรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ใครที่มีบ้านทิ้งร้างไว้แบบนี้นะ ให้ทำตามนี้เลยแกหนึ่งก็คือไปติดต่อตำรวจให้ติดตั้งตู้แดงไว้ที่หน้าบ้านเลย มันเป็นการพูดง่ายๆว่าไหว้วานให้พี่ตำรวจเนี่ยเขาช่วยแวะเวียนมาดูบ้านเพื่อป้องพวกเหตุอาชญากรรมต่างๆ เขาจะคอยดูแลให้เราอะตลอด 24 ชั่วโมงเลยแก แล้วเขาจะมีการถ่ายรูปนะ รายงานเราว่าตอนเนี้ยเขามาตรวจแล้วเหตุปลอดภัยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย 2 อย่าไว้ใจเพื่อนบ้านมากเกินไป คือบางคนอะนะฝากบ้านไว้ให้เพื่อนบ้านดูแลเลย ซึ่งแบบเพื่อนบ้านเขาไม่ได้รักบ้านเท่ากับตัวเราเองหรอก ดังนั้นนะ แกส่งคนของแกมา หรือไม่ก็ตัวแกเองนั่นแหละแวะเวียนมาดูแลบ้านบ้าง นั่นน่ะเป็นวิธีที่ปลอดภัย